สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับตอนนี้ตอนเช้าวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อุ้ยยายอ้วนไหมก็ใส่ใส่ใส่เสื้อสีแดงใจไว เอ่อแดงใจไวถูกใจยายอ้วน
ยายอ้วน
อ่าสามสาวสารพันยาด้วยพี่น้องเด้อ มือนี่บริมาสี่คนมาสามคน
มา
รวยลายรวยลายจะไปทางไหนพากันรวยลายรวยลายออกมาเนี่ย
ไปส่งยายอ้วน
อ่ะสวัสดีอันยับมาอ่า
ส่งยายอ้วน
สวัสดีสามใบเถา
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
สามใบเถา
อืม
อำใบเทา
ทำไร
ยายอ้วนจะกลับบ้านแล้ว
กับปันเดียว
จะบ่เหงาบ่ละบัดนี้ยายจอยพวกเจ้า
อ้าวแล้วเงาเป็นเงาล่ะ
อ่า เอาบ่าวเฒ่า
จอยไม่รอแล้ววัน
พอ
ยายอ้วนมากยายจอยไม่ต้องหัว
บ่าวเฒ่าจะไปส่ง ยายอ้วนกลับบ้านอำเภอเจริญศิลป์พี่น้อง อ่า สองเฒ่าเพิ่นก็มาส่งน้องอันนี้ผู้นี้เป็นเอี้ย
จ้า
อ่าผู้นี้ก็เอี้ยร่องผู้นี้ยายจอย
ยาย
ผู้น้อง
ยายอ้วนผู้น้อย
ปึงกมู
มือ
เออ
อ้วน
อุ้ยหมวกนี่เนาะหมวกคู่ใจเนาะ
หมวกคู่ใจยายนี่
หมวกขาดแต่ซื้อไม่ไปเนี่ย
เออ น่ะอันคือเรา
เอา
จะซื้อไหม
อ่าขาดซื้อไหม
ซื้อไหม
จะไปส่งยายอ้วนพี่น้องจะไปส่งพี่สาวอำเภอเจริญศิลป์นะครับตอนค่ำตอนแรกจังมาพอกันได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลายปู่เสรีสกลนะเพื่อนบ่าวเฒ่าครับลูกศิษย์ปู่จะเดินทางไปหาปู่มันนี่แหละครับผมสองตัวมาตัวถือว่าแม่นปีนี้เดินดีพี่น้องเขามาตลอด ปีนี้ เขามาตลอดพี่น้องเกือบทั้งปีเลยนะงวดที่ผ่านมาสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งไม่ครับมาสามหนึ่งพี่น้องสองตัวมาตัว เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลายไป อ่าย่างลวยลายบัดนี้
รวยหลาย
ไปส่งกันขึ้นรถ อ่า แม่หมูกับมาแล้วแม่หมูก็จะเดินทางไปน้ำพี่น้องเพราะว่าบ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางส่งพี่สาวแล้วก็จะไปทำงานต่อ อ่าน้ำก็มาส่งแล้วเมื่อเช้านี่สาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับนี่
พระเอาแล้ว
อ่า ของเพิ่นได้นี่ผักเอ้าอยู่พุ่นบ่ค่อยมีผักกระแยงบ่
ปลูกเอาปลูกเด้อ
เอาไปปลูกบ่ อ่า
นี่แหละเนี่ยฝากเพิ่นล่ะ
อ่านี่ฝาก
ประวัตินะ
เออนี่แบบยายน้ำตาล่วงเอามาให้วะเนี่ย
กระทรงล่ะเออ
ทงหน้าหลายบ่
พ่อมีอยู่
ผักกระแยงหลายบาทเฮาเออ
นี่
เออเอาทำชมเดี๋ยวก็จะเดินทางไปส่งแล้วพอดีสองเถ่าเพิ่นมาส่งน้อง มาส่งกัน สามสาวสารพันยะ มาสามคนบ่ได้มาสี่
สารพันมาสามคน
มาล่ายังก็ มาลาดวงดอกไม้ก็
มาลาดวงดอกไม้มา
ดวงดอกไม้
นี่
ตั้งไว้เพื่อบูชา
สาวสารพันเก่าพี่น้องพี่สาวอ่ะพี่น้องเดินทางแล้วนะครับผม อ่าท่านผู้ชมนะครับพามาแวะพี่น้องนะครับสี่แยกสี่แยกหนองบัวแพบ่ สี่แยกหนองบัวแพ บ้านทุ่งประกัดบ่แม่ ทุ่งประกาศปาดเห็ดเอายายอ้วน เออพี่น้อง ใกล้จะฮอดละทางไปเจริญศิลป์ท่านผู้ชม นะครับพามาแวะหาซื้อของฝาก
แยกหนองบัวแพนะคะ
ปาดเห็ด เห็ดหยังคุณแม่เนี่ย
กอจ้า
เห็ดกอบ่
จ้า
จานเท่าไหร่ละนี่
ละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาทป้าดเห็ดหลายแต่ละเห็ดสัมปปีพี่น้อง
เห็ดกอเห็ดนาแล
สี่แยกหนองบัวแพนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับแวะมาได้เห็ดหลาย อ่าทางไปอำเภอเจริญศิลป์ล่ะพี่น้องนี่ เอา มื้อนี้ตลาด โอ้ตลาดหมักโม่ผลไม้เพิ่นคือปิดหลายแถมมื้อนี้ อ่า พุ่นน่ะเขาจะเอาไปเก็บเห็ดเต็มรถอยู่พุ่นน่ะ
เฮ็ดออกสี่แยกหนองบัวแพบ่ค่ะ
เออไปย่างเจ้าหยังไปฝาก เพิ่นล่ะมื้อนี้ พี่น้อง ผลไม้หมักโม่มีแต่สมโอหลายเถอะ เอาสมโอโดไปฝากเพิ่น
ไม่สบู่หอม
เออก็จะได้สมโอนี่แล้วไปย่าง สมโอไปฝากดองพี่น้อง
โอ้หอม
อ่า
สามลูกร้อย
ร้านนี้เพิ่นว่าเรื่อง
เรื่องของมันมันเหมือนแล้ว
เรื่องของมันมันหมดละบ่
หมดแล้ว
ธรรมดามันเพิ่นจะหลาย กับบักโม่เพิ่นก็หลายเอาเจ๊กับบ่อยู่บ่มื้อนี้
เจ๊เบลของค่ะ
เจ๊แปลของ
จ้า
มันก็หมด
นั่นค่ะเบิร์
มันก็หมดพี่น้องเด้อมีแต่เอ
สมโอก็บัก
ส้มโอกับแคนตาลูปพี่น้อง บักโม่กับบ่มีเนาะหนานี่เนาะ บักโม่หมดแล้ว อืม เอาส้มโอนะครับสามลูกร้อยบ่
เนี่ยจ้า
ทองดีเอาไปฝากดองเอาเลือกให้นะครับผม
โอเคได้
อ่าเพิ่นเลือกให้งามอยู่เอาสามลูกเอาสามลูก
โอเคค่ะ
ลูกงามๆเด้อ
ได้จ้า
เบิ่งงามๆให้นะไปฝากอาจจะไปฝาก ไปฝากดองอืม
กองภาคเหนือมาจาก
ล่องกอง เอ่ออันนี้ก็ล่องกองธรรมชม อันนี้ยังละนี่ สมโอให้กันบ่
โอจ้า
ลูกน้อยแค้นตะลูปพี่น้อง อันนี้ล่องกอง ได้สมโอแล้วเอายายอ้วนไปเบิ่งมั่นบ่ พุ่นน่ะมั่นเอาบ่พุ่นน่ะ ไปย่างไปพุ่น อืม กับหมวกนี่ไหมพี่น้องกับเสียแดงกับหมวกนี่ไหมบื้อนะ เออ
มันคู ใจ
คู่ใจหมวก
แม่น มันขาดเป็นซี่แบบนี้ละ
เหลือแค่นี้ละแม่
เหลือแค่นี้บ่
จ้าเหลือแค่รถกับสีม่วง
เอาบ่มั่นน่ะ เออพุ่นน่ะ
มันบ่มีมันขาวนะ
มันขาวบ่มี ฟักทองขายยังไงนี่ฟักทองมืออื่นเนี่ย
ฟักทองโลละสามสิบ
โลละสามสิบพี่น้องฟักทอง
ว่าว่างานมันก็
ฟ้าวบ่ เอาบ่ไปเผา
จ้า
บ่มักบ่มักแบบนี้
ก็ได้
เออ เอาสมโอกันทำไมค่าจ่ายตังค์ไม่ค่าก่อนพี่น้อง
อันนี้
พูดนะแม่ค้าเพิ่นแถมพี่น้องมาร้านนี่เพิ่นแถมให้ตลอดเด้ตามนี่ผลไม้เพิ่นบ่หลายพี่น้องธรรมดาจะมาแวะนี่แหละ
เอ้ยมันจะ
จ้าไม่ได้ของเลยก็เดี๋ยวขวางอยู่
ร้านประจำร้าน
อ่ะพี่น้องย่างมาเบิ่งเห็ดทั้งพี่ อันนี้ก็เห็ด เห็ดนะครับนี่
เฮ็ดดินจ้ะ
เห็ดดินพี่น้องอู้เห็ดดินเห็ดกอท่านผู้ชม นะครับสี่แยกหนองบัวแพนี่พี่น้องเด้อนับบ้านทุ่งประกับนะครับทางไปอำเภอเจริญศิลป์ พี่น้อง อันนี้เห็ดยังนี่
เฮ็ดย่างค่ะ เฮ็ดยางขาว
เห็ดยางติ
ค่ะ
อืมเห็ด
แกใส่ขอเนี่ยค่ะ
เห็ดดินเห็ดกอหลายพี่น้อง นับเห็ดดินเห็ดกอหลาย นะครับผม คุณละนับทางจะเดินบ้านเราจะเดินทางไปอำเภอเจริญศิลป์นะครับ ยายอ้วนเอาหยังซื้อเห็ดบ่ยายอ้วน
เฮ็ด จากแกงเฮ็ด
ยายอ้วนซื้อเห็ดไปแกง
อืมจานละห้าสิบ
อ้าวท่านผู้ชมจังไปพ้อกัน อยู่บ้านยายอ้วนนะครับบ้าวทองก็จะไปเอาล่องไอล่องกองไปฝากดองอีกจักโลเอ ซีโร่บอกพี่น้องจังไปพ้อกันอยู่บ้านยายอ้วน
เยอะอ้วนอยากกินแกงเฮ็ด
ยายอ้วนได้กินแกงเห็ดพี่น้อง
เออ
ซื้อเห็ดไปแกงเห็ดดินออกหลาย
ขึ้นมาอีกแล้ว
อืม ปาด ปาดพี่น้องเบิง
เห็ดปวก
เบิงเขาเจ้าเห็ดเบิงเห็ดเห็ดหยัง
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
หยิบมาเบิงได้ไหมค่ะเห็ดหยังใหญ่ๆนะเห็ดปวกบ่
เฮ็ดละโงกค่ะ
เห็ดละโงกขาวพี่น้องเห็ดละโงก
นี่เฮ็ดปวกใหญ่ค่ะ
โง่ปาดพี่น้อง
เฮ็ดปวกตาบ
มาเด้อมาเด้อนะครับผมสี่แยก
เออบัดนี้โอเค
หนองบัวแพ มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอาไปนะครับเดี๋ยวยกของพี่น้อง นะครับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วบ้านยายอ้วนท่านผู้ชมนะครับ บ้านเราอำเภอเจริญศิลป์นะครับเอาจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกของลงก่อน นะครับจังไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับปู่เสรีสกลนะครับ หมู่บ่าวเฒ่าครับเพื่อนบ่าวเฒ่านะครับผมลูกศิษย์ปู่เสรีนะครับเดินทางไปหาปู่มือนี่แหละครับผมสองตัวมาตัว นะครับงวดวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอา มายกของบาทนี่ ของลงจากรถเกินธรรมชมนะครับตอนครับตอนแรกยังไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับผม อันเดของมาฝากดองนะครับอ่า อันนี้ก็ล่องกล่องบ่ ล่องกล่องกับสมโอพี่น้อง อ่ะ เอาเดี๋ยวยกของก่อน นี่พี่น้อง ผักกระแยงเยยอ้วนเรามาปลูก
เออเยอะอ้วนจะมาปลูก การดินมาขายผักกระแยง
ท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่ามาหอดบ้านตะโดนแล้วพี่น้อง นะครับพอดีนี่ละ
ยากน้ำงัวอยู่
อ่าคนอยากน้ำ อยากน้ำงัว
งัวเขาคอกอยู่
นะครับเอ่อ เพิ่นก็อยากน้ำงัวพี่น้องนะครับงัวเขาคอก
เก็บหัวจะเดียว
เอาธรรมดา มาไว้ก็ดีเนี่ยมื้อนี้จนจนว่าพี่น้องบ่าวเฒ่ากับมาหอดบ้านตะโดนละไปส่งไอ้พี่สาวยายอ้วนอำเภอเจริญศิลป์ก็เลยมาล่อ
เมียน ฝนจะตก
เอาบ่เป็นหยัง งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับปู่เสรีสกลนะพี่น้องเด้อนะครับสองตัวมาตัว นะครับปู่เพิ่นให้มาสี่หนึ่ง บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าสองตัวมาตัว โอ้ปีนี้
ที่จะเสียด
ปีนี้เขามาตลอด
มาเทละตัวเนาะ
อ่าแต่ว่าบ่มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แต่สมหวังอยู่ดอกม่วนนี่
สมหวังอีกแล้ว
<laughs> ไปไปมาเมื่อเช้าเห็นปะ
ไปมาบางเช้านั่นแหละมันก็เลยยากอันนั้นยากนี่มันก็เลยสวย
เออ เออเพิ่นเพิ่นก็ยากแน่พี่น้องแต่ละคนมีเวียกมีงานบริวารแต่ว่าบ่าวเฒ่ากับบ่รอเพิ่นตั้งแต่มาฮอดบ้านหาโมงหาโมงเย็น
เพิ่นบอก
ห้าโมงแลง เออ
จักโมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นก็บอกให้ตัวเดียวคือเก่านั่นล่ะ
ให้คู่เดียว
อืมได้
ได้มาคู่เดียวคือเก่า
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยตัวใดล่ะ
สองเก้า
สองเก้าโอ้
สองเก้า อ๋อพี่น้องงวดนี่ นะครับ เพิ่นให้มาคู่เดียวพี่น้องสองเก้าเม็ดเดียวแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ย้ำด้วยพี่น้องเด้อ สองตัว มาตัว นะครับหาตัวมาติดสองหาตัวมาติดเก้าเอานะครับถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่น จับคู่ให้ จะได้เปลี่ยนบอบ่งวดเนี่ย
ก็คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นล่ะ
อ่าเอาเพิ่นก็มั่นใจนะปูว่าจังไหนปูว่าจังไหน
เพิ่นก็บ่ว่างใดเพิ่นก็มีแต่ว่าให้พยายาม
อ่าให้มาคู่เดียว
เฮ็ดบุญหลายๆเพิ่นบ่ให้
งวดนี้บ่ได้สามตัวบ่ ให้สองตัว
ให้สองตัวก่อน
เอาสองตัวนี่แหละท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ สองเก้า
สองเก้าตัวเดียว
สองเก้าตัวเดียวงวดที่ผ่านมา สี่หนึ่ง นะครับมาหนึ่งอยู่ด้วยพี่น้องเด้อมาสามหนึ่ง นะครับปีนี้รู้สึกที่ปูให้ สองตัวมาตัวจะบ่มาแค่งวดเดียวมั้ง เนาะ
แม่นแม่น
ที่เหลือมาทั้งปีที่พี่น้อง
สิกลางปีแล้วปลายปีแล้ว
อ่า จะปลายปีแล้ว เพื่อนบ้าวเฒ่าก็จะได้เปลี่ยนเบาะงวดนี้ละ
เจียมมาบ่ได้ ใจสั่นได้ยินเสียง
เจสัน
เสียงดี
มักบ่สองเก่ามักบ่
มักแฮง
ไปเบิ่งลอตเตอรี่เจไว้แล้วบ่
พอได้ไปอยู่มันแต่มาวันหนึงหั่น
เอาสองเก่าเหลืออยู่ดิมื้อคืนก็เปิดลอตเตอรี่เพิ่นเบิ่งอยู่มื้อคืนนี่เออ
เดี๋ยวก็สิได้เอาเพิ่นนั่นล่ะ
สองเก่า
สองเก้า
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
ได้เปลี่ยนบ่แล้วแถมมันเนี่ยงวดเนี่ย
สิเปลี่ยนว่าคันใหม่พุ่นล่ะ
โอ้ คุ้มเลยเนาะวัดนี่
เออ
ก็สิเอาซ้ำพอพอดีพองามหั่นล่ะ
พอดีพอได้รุ่น
โอ้
พอได้
เออ
ค่ะ
รุ่น
อ้าพี่น้องนะครับได้มาเลยเด้อพี่น้องเด้อปู่เสรีสกล นะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลายบ้าวเท่าก็รอพี่น้อง เพิ่นเพิ่งเดินทางไปหาปูมือเช้านี่เพิ่นบอกบ้าวเท่านะครับเดินทางไปตอนเช้าบ้าวเฒ่าก็เดินทางไปส่งยายอ้วนตั้งแต่เช้าอำเภอเจริญศิลป์
มันยาก มันยากหลายอย่าง
เพิ่นก็ยากบางคำพี่น้องบ้าวเฒ่าก็รอเพิ่นอยู่เพิ่นยากเอางัวเข้าคอกพี่น้อง เอ่ออันนี้เพิ่นฟาร์มงัว <laughs> งัวเพิ่นหลายตัวพี่น้องงัวหลายตัวเนี่ย
มันเป็นเศร้าคุณบ่
ยังมือแรงก็ยากแน่เอ่อบ้านเฮากันนี่แหละพี่น้อง
บ่ฮอดละ
นะครับเลี้ยงเลี้ยงวัวทำไร่ทำนาพี่น้องนี่แหละเพื่อนบ้าวเฒ่า อ่า
เพิ่นว่าเฮ็ดบุญหลายๆ
งวดนี้พี่น้อง สองเก้าได้เปลี่ยนเบาะบ่แน่ได้ถอยมอไซค์ไหม
<laughs> ก็สิบ่เอาใหม่ดอกก็สิเอาบ่ก่อนล่ะ
เบาะก่อนเบาะก่อนพี่น้องเออนะครับใส่ใส่แบบนี้ละบ้านเฮาเนาะใส่ง่ายๆเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
แม่นแบบ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อปู่เสรีสกลนะครับเพื่อนบ่าวเฒ่าไปหาปูมาแล้ว นะครับมาสดสดร้อนร้อนๆนะครับปูวัดตัวไหนก็
สองเก้า
สองเก้าพี่น้องสองตัวมาตัวนะครับหรือ นะครับ ถ่าย เอฟ ซี มักกะหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับหรือบ่มักชุดที่ปูจับให้นะผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่สองมาใส่เก้าถูกใจบ้าวเฒ่าแล้วพี่น้องงวดนี่อ่า เอา ผลก็จะมาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอนี่งวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดที่ผ่านมานะครับสี่หนึ่ง หนึ่งมาสามหนึ่งจับคู่บ่ค่อยมานำกัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจ นะเพื่อนบ่าวเฒ่าก็มั่นใจปูก็มั่นใจท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี ก็รอแคปหน้าจอครับ ปู่เสรีสกล สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับตัวเลขก็
สองเก้า
สองเก้า พี่น้องนับถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งไว้ก่อน หรือผู้ใดมีเลขติดเป็นแม่นจับมาใส่สองกับเก้านะครับ เอานะครับ อ่า อย่างไรบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่าด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่าได้เปลี่ยนเบาะแท้งวดนี่บ่แน่อาจจะได้บ่ใช่ไหม <laughs> แต่ว่ายังท่านได้เห็นหน้าดอกพี่น้องเพิ่นท่านได้โชว์ นะเพิ่นว่าอ่า
ให้มันเก่าก่อนจะได้เห็นหน้า
เพิ่นว่าถ้าเห็นหน้าเดี๋ยวจะตะลึงจะทึ่ง โอ้หมดบ้านกับเพิ่นนี่ล่ะผู้หนึงเออไทบ้านนี่ก็หาผู้ใดเทียบเล่าว่าได้ดอกเพื่อนบ่าวเฒ่านี่
หมดจังหวัดหมดจังหวัด
หมดเอ้อหมดบ้านซะเออ
ความรอซ้ำกันแล้วก็เบาเท่า
<laughs> เอาอ่ากราบขอบคุณขอบคุณกราบขอบคุณขอบคุณปู่เสรีน้ำชมชมขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่าเนาะ
กินกันบ่ลง
ให้ซุนโชคดีสุขทุกคนนั่นล่ะ
อ่ะเอาพุ่นละจังไปพ้อกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่
สาธุค่ะขอบ ขอบคุณหลายๆนะคะ
อ่าขอบคุณหลายๆท่านผู้ชม
ค่ะค่ะขอบคุณ
อ่ามื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะได้ยกน้ำขึ้นรถนะครับมื้ออื่นจะเดินทางไป ถวายปูนะพระอาจารย์วัดป่าแน่พี่น้องกะหลายวัดนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ ปลาทู นะปลาทูมาฝากอ่าให้ย่าน้ำตาร่วงไปแล้วอันนี้จะให้ยายจอย แล้วแต่ยายจอยบ่าวเฒ่าได้หมูหมูมาแกงออมพี่น้อง แกงออมใส่ผักละกะอันนี้ยายอ้วนฝากมาให้ของฝากยายอ้วน จากเจริญศิลป์สมพักแป้น เอาเอาไปให้ยายไอ้ แม่หมู แม่หมูเอาน้ำไหมแม่หมู เอาไปให้ยายไอ้อ้วนก่อนเอ้ยยายจอย แม่หมูเอาน้ำไหมมาแม่หมู เอาเอา ไอ้โอ้ยประตูไปไปไป
โอ้ยประตูก็ได้ ปานหิน
พี่น้องเบิ่งประตูโอ้ย อ่าเอาเอา ได้ประตู ประตูกับหน่อไม้ เอา ท่านผู้ชม
จ้าจ้า
หน่อไม้มาจากไอ้ บ้านที่อ้วนพุ่นละเจริญศิลป์
มาเยอะก่อน
<laughs> แม่หมูได้แม่หมูน้ำ ได้ปลาทู
เดี๋ยวสู้
เออเอาท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าเอาสวัสดี ยายจอยพี่น้อง
จ้า
นับจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยนะครับ
ฝนกะสิตกเพราะฝน
ฝนก็กำลังมา
แต่อื้อปื้อมาแล้ว
พูดนะมืดฝนมาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
ล่อเพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นพึ่งมาเบิ่งทองฟ้านับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม